สีโอรสสีนี้สีโอรสนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวพามาดูมาชมนะคะ ราคาชิ้นละ 490 บาท ราคาชิ้นละ 490 บาท คุณลูกค้าค่ะนุ่มต้องตัดแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าแล้วนุ่มจะตัดเป็นทรงไหนนะคะ คุณลูกค้าขาฝากดูฝากชมด้วย ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาว่านุ่มนะ จะตัดเป็นทรงอะไรนะ <laughs> นี่จ้ะพี่จ๋าสีโอรสจ้ะสีโอรสสวยละมุนมากๆนะคะ สีโอรสก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์ประมาณสีส้มบวกกับสีชมพู สีส้มบวกกับสีชมพูนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเห็นไหมเสื้อที่นุ่มใส่อยู่นะคะ วันนี้นุ่มใส่เป็นสีชมพูกะปิ สีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าขาเห็นไหมจะมีความมีติดส้ม ติดส้มเห็นไหมติดส้มนะคะ แล้วก็มีติดชมพูนิดนึงเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่าชอบสีกลางๆ ชอบสีเบจๆคือแบบว่าสามารถใส่กับชุดใส่ได้หลาย ๆ ชุดใส่ออกงานได้อะไรเงี้ยคุณลูกค้าคะสีนี้เลยสีโอรสค่ะ คุณลูกค้าค่ะสีโอรสสวยๆสีโอรสสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ ราคาชิ้นละ 490 บาท โปรโมชั่น